Just Die Already นะครับ นี่คือครั้งแรกของผมเลยที่เล่นเกมนี้นะครับ เล่นคนเดียวนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ แนวเกมของเกมนี้นะครับ ที่ดูผ่านๆมาเนี่ย มันน่าจะเป็นเกมแบบเกมปันๆนะครับ <laughs> อันนี้คือเลือกตัวละครใช่ป่ะ อ่ะ ยายไปนะ ดูจากด้านหลังเนี่ย มีรถระเบิดด้วยนะครับ ยายคนนี้น่าจะสุดอยู่ นะ น่าจะสุดเลย สวัสดี ยาย QE อ๋อโอเค คือการใช้มือนะครับ อันนี้คือโดนขังอยู่ใช่ป่ะ Golden Key อ่ะหากุญแจ โอเค นะยาย ใจเย็นๆยาย มีอะไรกินป่ะ <laughs> ยายหิวอ่ะ มันเปิดยากจังวะตู้เย็นเนี่ย เฮ้ย ปู ทะเลาะกับตู้เย็นแล้วนะครับ ล่าสุด <laughs> มันเปิดยากจังวะ เออ เดี๋ยวดิ อุ้ยอุ้ย ขาขาดดู อุ้ยขาขาด ยาย ยายไหวป่ะ จะกินให้ได้เลยเหรอปูนี่ ขาขาดไปแล้ว <laughs> ยาย โอ้ สภาพยาย มายาย สภาพสมบูรณ์แล้วนะ อย่าไปซนนะยายนะ เตาแก๊ส อ่ะเตาแก๊สทำอะไร เฮ้ย เปิดแก๊ส ปิดก่อน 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 เปิด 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 อาจับปูมาย่างเลย มันฆ่ายายนะเมื่อกี้ ยังไม่ได้โดน โหล สักป้าปะฮะ สักป้าบอุ้ย ติดตู้เย็น อุ้ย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  ตาย ตาย ยาย ตาย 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 สู้ชีวิตจัดยาย ไม่ได้หากุญแจเลยมัวแต่เล่นนะครับ นี่อะไรอ่ะ อ่ะฮะ <laughs> ยายซนจัด ยายซนเกิน กุญแจอยู่ไหนนี่ยาย นี่ไง เจอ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  โอเค อะไขประตูเลยยาย โอเค โหลพี่รัญญาปะเนี่ย เฮ้ยผมว่าไม่เสี่ยงว่ะ ได้อะไรอะระเบิด มาทำอะไรอะ เอาไปใช้กับอะไรอะระเบิด นี่ไง ยาย โอ้โห ตัวดำปีเลย ไหวปะเนี่ยยาย ฮะ อ๋อหรือว่า ใช่เลย ชัดเลยนะ เอ้า แล้วมันไม่ drop แล้วเว้ยเอามัน drop แค่เดียวเหรอระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยบ้านอะไรวะเนี่ย อุ้ยได้ขวาน มาพังประตูเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ นี่ไง โอเค ห้องเมื่อกี้ยังสำรวจไม่หมดเลย ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดอีกยาย คืออะไรอะ ไม่ระเบิดเหรอ อุ้ยอุ้ย หัวแตกปะน่ะ <laughs> ยายก็ลุกดีเอ้ย ยายไว้ปะเนี่ย <laughs> สภาพ อ๋ออะไรนี่ อุ้ย ตื่นตื่นยายตื่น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 เฮ้ยมีแว่นใส่แว่นดิ เฮ้ย ยายโคตรเท่ยายใส่แว่นอ่ะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ อุ้ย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  ยายยายยายใจเย็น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 สักตาปะสักตาปะ มันสู้อ่ะสักตาปะสักตาปะ อุ้ยอุ้ยไปดีกว่านะครับ ไปดีกว่านะไปดีกว่า อ่ะเกิดใหม่ก่อนนะ ใส่แว่นดิ เดี๋ยวมันไม่เท่นะครับ อ่ะเอาขวานไว้ด้วยติดไม้ติดมือไป ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย ยายก็ลุกดิยาย ไม่เข้าละกันนะ เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ เอาป่ะอย่าเด้ออย่าเด้อ อุ้ย คืออะไรอะ ยายพิเศษเด้อเก็บดิยาย มันคือน้ำเมาเหรอ ฮะกดตัว F ฉี่ เฮ้ยใครอะ เฮ้ย ลุงทำไร ไม่น่าจะลุงแล้วมั้งขนาดนั้นอะน่าจะเป็นตาแล้วนะครับ ร้องทำไม ร้องร้องร้อง ร้องทำไมร้องทำไม จะเอาใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะ อ๋อร้องเฉย หนวกหูว่ะ <laughs> หนวกหูว่ะ อ่ะเกะกะ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้อ่ะมันทำเองใช่ป่ะ เนี่ย แค่หมุนตัวมันก็เหวี่ยงเองนะครับผมไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยายมาข้างนอกเหรอ อะฮะ อะไรเมื่อกี้ ยายสะดุดอะไรเมื่อกี้ฮะ ยายไม่อยู่ในบ้านแล้วเหรอ อะ ตายเลย <laughs> ยาย เฮ้ยมาเกิดในตะไคร้ยายเออยาย ยายไม่มีบ้านเหรอ โอ้โห เดี๋ยวยายโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยยายโดนอะไรวะน่ะ อ๋อหรือว่าต้องทำ quest วะใช่ป่ะ เฮ้ย เข้าด้วยได้ป่ะพ่อหนุ่ม ยายเองก็ปวดนะ <laughs> ยายเองก็ปวด ไม่ให้ปิดไม่ให้ปิดไม่ให้ปิดเอ๊ะ ไม่ต้องปิด แล้วจะเขินอะไรอะฮะ ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขิน <laughs> สวัสดี ให้หาอะไรเยอะแยะเลยไม่รู้นะ ของใครอะ ของใครคะเมื่อกี้เล่นมาผ่านหน้าดิฉันเลยค่ะของใครคะ นะครับรับบทเป็นคุณยายนะครับ <laughs> เฮ้ยสองลูกเลยเหรอของใครคะสองลูกเลยค่ะ ทำอะไรกันอะ ซักป้าปะ เอา ยายทำอะไรยาย ซักป้าปะ ซักป้าปะโอ้โห ลื่นกล้วยเหรอ ฮะยาย เฮ้ย โอ้โหยายโคตรเซียนเลยว่ะ แอบช่ำมือยาย ฮะ ขอเล่นหน่อยได้ปะอันเนี้ย โอ้โหยายซนจัง ยายโคตรซนเลยว่ะ ขายอะไรอ่ะพ่อหนุ่ม อุ้ย โทษค่ะโทษค่ะ ดิฉันแค่หิวค่ะ มีอะไรกินบ้างไหมคะ <laughs> ขับรถได้อย่างนั้นอ่ะ อันตรายยาย โอ้โหอันตรายจัด เมืองอะไรนี่ขับรถคือแบบไม่ดูจราจรเลย มอไซค์ใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อวุ่นวายจัดชีวิตยายเนี่ย ขับได้ปะ ยายสามารถขับรถได้ด้วยวะ <laughs> ยายมีใบขับขี่ไหมนี่ยาย อ๋อโคตรซิ่งเลยว่ะเฮ้ยบีบแตรได้ด้วย เอาป่ะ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  เอาป่ะวัดกันป่ะล่ะ เฮ้ยมันขับยากจังวะมอไซค์เนี่ย <laughs> ยาย ผมจะหลุดว่ะ ก็เหาะเหิน ยัง อ๋อ ยายลงเถอะนายยาย เฮ้ย ขอขี่ได้ปะคันนั้นอะ ลงดิยาย อ๋อ ขอขี่ได้ปะ ขอขี่ได้ปะ ลงไปดิลงไปดิ เอาขี่ไม่ได้เหรออ๋อ อดเลย อันนี้คืออะไรอะ เปิดสวิตช์ใช่ปะ เอาเปิดไม่ได้เหรออุ้ยเสียดาย นี่ขี่รถเก๋งนะ อ๋อยายเอ้ย มาขี่รถเก๋ง ยายเป็นอะไร แล้วมันขี่ไม่ได้เหรอ โอ้ขี่ไม่ได้ นี่ไง อ๋อได้แค่เกาะขี่ไม่ได้ มันจบแล้วยายมันจบแล้ว นี่คันนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ โอ้แจมดี้ แจมดี้ เอามันถ่ายอะไรไม่ได้เลย โอ้โหไม่แว้นเลยว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย เสียงไม่ค่อยดีนะติดติดติดอย่างนั้นอะ นั่นไง เสียงดังฟังชัด เฮ้ย ของใหม่โอเค ขึ้นเลยใหญ่ ขึ้นเลย มันออกมายกอันนี้ได้ปะ ยายขี่ไม่เป็นเลยยาย ยกไม่ได้ว่ะ โอเค ส่งของครับส่งของครับ ยายขับรถเป็นไหมนี่ ฮะยาย โอ้ยอุ้ย ลงเหอะนะ ยายลงเหอะ อ่าฮะ อุ้ย ใครทำไรอ่ะ ไอแดงๆนี่คือระเบิดใช่ป่ะ ใช่ป่ะระเบิด ระเบิดระเบิดนะครับระเบิด ระเบิด หลายลูกเลย ยายอย่าขยับ ก็บอกว่าอย่าขยับอ่ะยาย อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าสภาพนี้ตายแน่นอน <laughs> ยายโคตรเอ้ยยายชูยายชูนะห้ามเลยนิ้วนั้นนะห้ามเลย ยายโคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> คลิปนี้น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับเกม ลืมชื่อเกมซะแล้วนะครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ เนื่องด้วยวันนี้ Roblox ล่มนะครับก็เลยต้องเล่นเกมอื่นนอกจาก Roblox นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับกด Subscribe นะครับและก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้มีเกมนี้คลิปที่2ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ หันหน้ามานี่ดียาย นะยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ดิ ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะหลานๆนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะยายไปละนะไปละ